แม่อ้อไปเชียร์ขวัญข้าวขวัญข้าวคือลูกหม้อคือลูกที่มาใหม่แล้วไม่เขามีทุนแต่เขายังแบบเฮ้ยยังขายไม่เป็นขอมัดจำสามร้อยแล้วก็ลองขายดู เราเปิดโอกาสให้มาทดลอง แล้วแม่อ้อก็ดูแลลูกอย่างดีให้ความรู้ให้วิชาไปทำแบบนี้นะทำภาพแบบนี้นะไปลงแบบนี้ลงทุกวันนะถ้าครูมาให้ไปเชียร์ครูนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่อ้อสอนตลอดคุณคิดดูตอนนี้ลูกแม่อ้อนะคะน้องขวัญข้าวเปิดบิลเท่าไหร่คะแม่อ้อเขียนมาสิเปิดบิลหนึ่งร้อยใช่ไหมแม่อ้อทุกคนดูนะจากมัดจำสามร้อยบาท อีกหลายๆคนพี่นามัดจำสามร้อยบาทตอนนี้เปิด dealer รอบสอง ทุกคนรอบสองหรือรอบสามรอบสามไหม น่าจะรอบสามนะ ทุกคนดูสิ จากสามร้อยบาทเพราะฉะนั้น ถ้ามีคนเปิดใหม่อีกหนึ่งร้อยแม่อ้อบอกคุณเห็นอะไรไหมล่ะ หญิงยุ้ยหญิงยุ้ยเป็นแม่บ้าน นะคะ ทุกคน บอกเลยกราบใจเลยหญิงยุ้ย ไลฟ์แบบ ทำครูบอกว่าทำไปยุ้ยเดี๋ยวถึงเวลาของเราทำไปทำต่อเนื่องให้คนรู้จักเราให้ได้ อะไรมันไม่สำคัญเท่ากับเราอ่ะมีคนรู้จักทำไปยุ้ย เดี๋ยวสำเร็จเอง ทุกคนคะ ตอนนี้ยุ้ยมาเปิดพันที่สอง เขาขายยังไงทุกคนยุ้ยแม่ยุ้ยอะนะคะ รอบสามมาแน่ ซี อี โอ แน่นอนเพราะว่าแว่วๆว่าแฟนของเอ่อแฟนของน้าน้าจิตจะให้น้าจิตเปิด dealer กรีดนะคะโอ้ฟินมากนะคะทุกคนดูสิ เราทำได้จับเงินล้านไม่ใช่เรื่องยากแต่มันยากตรงการเดินทางว่าคุณน่ะจะไปสะดุดตรงไหน คุณได้ guideline จากครู วันนี้ครูอยากให้คุณทำออนไลน์แบบยั่งยืนค่ะให้เป็นคุณต้องรู้กฎแค่ข้อเดียวว่าคุณสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ตัวเองไม่ได้ จำไว้คุณต้องท่องไว้คุณไม่มีวันสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ตัวเองได้ คนเราทำการบ้านกันตลอดเวลาแล้วในขณะที่พวกเราทำการบ้านในขณะที่พวกเราอ่ะคุยกันเพื่อที่จะพาพวกคุณไปมันก็มีหลายคนที่กินแรงเพื่อน ครูกับผู้บริหารค่ะเรา คือเราโทรคุยกันพี่ลุงเช็คให้หน่อยสิตอนเนี้ยครูไม่เคยปล่อยมือใครเลยทุกคน แต่เราก็จะไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่ทำให้ลูกเราเคยตัวใครไม่ทำเราไม่ช่วยคุณก็ไม่ต้องไปโอ้โออีกคนไม่ทำ คุณมีหน้าที่ส่งให้เขาเขามีของเหลือเท่าไหร่ส่งกลับไป เขาซื้อแล้ว นะคะเราต้องช่วยคนที่เขาทำสิตาเขาจะถลนออกมาอยู่แล้ว นะคะแล้วเราอ่ะช่วยจนเราแบบหมดแม็กจะช่วยแล้วอ่ะ พี่ลุงเกลี่ยซิพี่ลุงดูซิอ่ะยังไงเดี๋ยวเขาอ่ะมีโปรนี่เนี่ยเราเราจะทำงานกันเป็นทีมแบบนี้ ซึ่งเราก็มองค่ะว่าลูกเราคนไหนที่ไฟไปกับเราลูกเราคนไหนที่เฮ้ย เราดูหมดค่ะทุกคน ครูไม่ได้ทำงานแบบระบบแบบว่าลูกเป็นพันเป็นหมื่นแล้วเข้าไม่ถึงไม่ใช่ เพราะเราดูจากตัวใหญ่เป็นหลัก ตัวใหญ่ตีเหล็กใครบ้าง ตัวใหญ่พูดถึงใครบ้าง บางคนพูดซ้ำๆอยู่นั่นน่ะคนเดียวแต่คนทำงานไม่เคยพูดถึงเลยอ่ะ มันก็มีทุกคน ไม่ต้องเอาครูอ่ะเป็นบรรทัดฐานนะเพราะครูตีเหล็กต่างจากคุณ การตีเหล็กของครูคือครูต้องการให้คนนอกเข้ามาเห็นค่ะว่าครูตี ลักษณะนี้อยู่อย่างเช่นตอนถูกหวยยี่สิบห้างวดครูก็ตีหวยว่าเนี่ยคนนี้ใช้น้ำหอมวนวนวนแล้วถูกหวยยี่สิบห้างวดครูก็ตีอยู่คนนี้ หรือพี่นงถูกรางวัลที่สองหกแสนครูก็ตีอยู่แบบเนี้ย นี่คือการตีให้คนนอกได้เห็นว่าเราของจริง แต่คุณมีลูก ลูกคนไหนทำจนตาทะลักอ่ะคุณต้องเอามาพูดเอามาตีเหล็กแล้วครูกับผู้บริหารจะไปเห็นเพราะว่าคุณไปโพสต์ครูจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าครูมีลูกเยอะ มันจะเห็นแค่คนเดิมๆทุกคนคุณน่ะต้องตีเหล็กตอนคุณไลฟ์เหมือนอ้อยอ่ะเจอครูปุ๊บครูมาพอดีเลยแล้วเขาจะรีบพูดข่าวดีของลูกเขาทันที เพราะครูก็ชอบฟังอะไรที่มันกระชับ นะคะแล้วครูจะได้เอาไปพูดต่อเหมือนก่อนครูขึ้นไลฟ์อ้อยพูดถึงโจเห็นไหมครูขึ้นไปปุ๊บอ้อยพูดเลยโจจากคนที่ถือไอ้ไม้ ไม้อะไรสามขาสี่ขาอะไรของเขาอ่ะ เขาช่วยเขาต้องเดินแบบอย่างนั้นน่ะทุกคนจนแบบ แทบจะทำงานไม่ได้เลยอ่ะเรียกว่าแบบนั้นเถอะ แล้วตอนที่เขา ตอนนี้เขาไม่ต้องใช้ไม้เขาทำงานได้เป็นปกติเขาเดินได้เป็นปกติที่สำคัญที่สุดน้ำหนักเขาลดไป เจ็ดกิโลเท่าไหร่นะ เจ็ดหรือเก้า เก้ากิโลนะคะน้ำหนักเขาลดไปเก้ากิโล